เดี๋ยวว่าล้างน้ำเปล่า บิลก็สลัดน้ำออกแล้วใส่ตะกร้าไปวางไว้ที่เคาน์เตอร์นะ ครับ เมีย เดี๋ยวเถอะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาด้วยกันกับหมูกระต่ายช่องของหมูกระต่ายเดินทางกลับมาด้วยกันกับนิยายวายเรื่องความรักของผมเป็นคุณได้ไหมแต่งโดย Lighter Control S ก่อนจะไปติดตามรับฟังกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยนะครับนิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นตามจินตนาการของผู้เขียนไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์จริงใดๆเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง EP ที่ 18 ตอนที่ 22 จะคิดเหมือนกันหรือเปล่านะ พาร์ทเดวา ผมตื่นขึ้นมาในรุ่งเช้าวันใหม่บรรยากาศรอบๆเย็นฉ่ำไปด้วยเครื่องปรับอากาศอุณหภูมิต่ำมองออกไปนอกหน้าต่างพบว่าฝนตกจึงทำให้ทราบได้ทันทีว่าที่อากาศมันเย็นจัดขนาดนี้เพราะอะไรความรู้สึกปวดเมื่อยตัวเกิดขึ้นทันทีที่เริ่มขยับร่างกาย จะว่าไปไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเอง และคงไม่ต้องเดาคงเป็นบ้านของบิลแน่นอนเมื่อคืนผมจำอะไรแทบไม่ค่อยได้จำได้ว่าล่าสุดถูกนิกให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และดูเหมือนผมกำลังจะถูกขืนใจแต่บิลมาช่วยเอาไว้ก่อนที่ภาพของผมจะตัดไปแบบเลือนลางผมสำรวจร่างกายของตนเองพบว่ามีร่องรอยรักที่ถูกฝากเอาไว้มากมายทั้งยังรู้สึกเจ็บเสียดที่ช่องทางรักความปวดเมื่อยของร่างกายเป็นสัญญาณบอกได้ดีว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นผมถูกวางยาแต่โชคดีที่บิลมาช่วยทันไม่งั้น ตื่นแล้วเหรอไม่ทันที่ผมจะได้คิดฟุ้งซ่านต่ออีกฝ่ายก็ส่งเสียงร้องอื้อในลำคอดังขึ้นผมหันหน้าไปมองอีกฝ่ายแล้วพยักหน้าเบาๆอีกฝ่ายลืมตาตื่นขึ้นจนเต็มตาแล้วจ้องมองมาที่ผมหิวหรือเปล่ารู้สึกไม่สบายตรงไหนไหมนิดหน่อย เมื่อคืนไม่ต้องพูดถึงมันแล้วทุกอย่างจบด้วยดี อีกฝ่ายว่าแล้วเลื่อนหน้าลงมาจุมพิตที่ปากผมแผ่วเบาผมหลับตารับสัมผัสก่อนที่อีกฝ่ายจะถอนจูบออกไปเดี๋ยวไปอาบน้ำกันบอกให้ป้าอิ่มเตรียมอาหารเช้าไว้ให้แล้วลุกไหวไหม ไหวปากตอบออกไปแบบนั้นแต่สีหน้าเยเกแสดงออกมาชัดเจนจนทำให้อีกฝ่ายต้องอุ้มผมขึ้นในท่าเจ้าสาว ทำอะไรเนี่ย ว่าเดินเองได้ไม่หรอกว่าเจ็บบิวรู้อย่าดื้อเดี๋ยวพาไปอาบน้ำเองผมใช้มือทั้งสองข้างประคองคล้องคอบิวเอาไว้ปล่อยให้อีกฝ่ายอุ้มผมเข้าห้องน้ำไปตามอำเภอใจผมถูกจับถอดเสื้อผ้าแล้วให้ลงไปนั่งแช่ในอ่างอาบน้ำที่เปิดน้ำอุ่นๆจนเต็มอ่างพร้อมด้วยอีกฝ่ายที่ถอดเสื้อผ้าของตนเองออกเช่นกันแล้วพาร่างของตัวเองเข้ามานั่งซ้อนอยู่ด้านหลังของผม เราทั้งคู่ใช้เวลาสักพักใหญ่ในการอาบน้ำชำระล้างร่างกายรู้สึกปวดระบมไปทั้งตัวโดยเฉพาะสะโพกเลื่อนลงไปทั้งขาเมื่อคืนนี้ผมคงทำท่าอะไรแปลกๆสินะ เมื่ออาบน้ำแต่งตัวเสร็จเราทั้งคู่ก็พากันออกมาจากห้องโดยที่ผมมีบิลคอยช่วยประคองออกมาเวอร์เสียจริงแฟนผมคนนี้ บิลจับให้ผมนั่งที่เก้าอี้ก่อนที่ตนเองจะเดินไปตามป้าอิ่มให้ยกอาหารเช้ามาจัดบนโต๊ะอาหารวันนี้ปรากฏอาหารเช้าแนวคนป่วยข้าวต้มกุ้ยพร้อมด้วยเครื่องเคียงผักกาดดองเอยไข่เค็มเอยปลาหมึกทอดเอยแฟนผมมันเวอร์จริงๆนั่นแหละคงจะสั่งให้ป้าอิ่มทำอะไรแบบนี้แต่ก็อร่อยดีแม้ผมจะชอบทานข้าวต้มทรงเครื่องมากกว่าอ่ะนี่ยากินซะแล้วก็นอนพักผ่อนอีกสักหน่อยนะเดี๋ยวบิวว่าจะไปออกกำลังกายขอบคุณนะผมรับยาจากมือหนามามองดูมียาอยู่หลายเม็ดในนั้นประกอบไปด้วยยาแก้ปวดแก้อักเสบและยาคุมกำเนิดตราบใดที่ยังเรียนไม่จบเรื่องนี้ไม่ควรพลาดหลังจากทานอาหารเช้ากันเสร็จผมและบิลก็แยกย้ายกันไปแต่ละส่วนของบ้านผมเดินมานั่งลงที่โซฟากลางบ้านพลางเปิดสมาร์ททีวีจอยักษ์กดเปิดเข้าโปรแกรมดูหนังทันทีของว่างมากมายถูกยกมาวางเอาไว้ให้ผมที่โต๊ะหน้าโซฟาคงเป็นคำสั่งของบิลที่ให้ป้าอิ่มยกขนมพวกนี้มาให้ผมกล่าวขอบคุณป้าอิ่มและชวนให้ป้าอิ่มนั่งดูหนังด้วยกันเพราะผมเหงาป้าอิ่มครับปกติแล้วไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านหรือครับอาจจะเป็นเพราะขนาดของบ้านดูขัดกับผู้อยู่อาศัยละมั้งทำให้ผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ดูเงียบเหงากว่าบ้านของผมเสียอีกใช่ค่ะ คุณท่านทั้งสองส่วนใหญ่ทำงานกันทั้งคู่ในบ้านมีเพียงคนรับใช้คนสวนเท่านั้นส่วนบ้านหลังเล็กก็มีแต่คุณบิวกับป้าเท่านั้นค่ะคุณเดวาคงจะเหงาสินะคะครับผมรู้สึกว่า บ้านมันว่างเกินไปบวกกับมีแม่บ้านคอยรับใช้ด้วยมั้งครับผมเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรทำปกติเวลาผมอยู่บ้านกับคุณพ่อผมก็มักจะชวนคุณพ่อทำอาหารทำขนมหรือบางครั้งก็ให้ผมไปช่วยที่ร้านอาหารอยู่บ้างเป็นครั้งคราว <laughs> อย่างนั้นล่ะค่ะคนเคยทำงานบ้านคุณบิวแกชินแล้วล่ะค่ะเพราะที่ผ่านมาป้าก็เป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างคุณบิวแกเป็นคนน่ารักนะคะบางทีว่างๆนึกยังไงก็ไม่รู้มาช่วยป้าทำความสะอาดบ้านบ้างก็มีจนป้าต้องแซวว่าอย่าทำให้ป้าต้องตกงานเลยคุณบิวถึงจะยอมหยุดมือป้าน่ะรักคุณบิวเหมือนลูกเหมือนหลานของป้าแท้ๆอีกคนนึงเลยค่ะป้าก็อยากเห็นคุณบิวเติบโตมีชีวิตครอบครัวที่ดีป้ายังคิดเลยนะคะว่าคนอย่างคุณบิวนี่จะได้คนแบบไหนมาเป็นเจ้าสาวในตอนแรกป้าบอกตามตรงว่าถ้าได้เจ้าสาวเป็นคุณพลอยป้าไม่เห็นควรสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นคุณเดวาป้าว่าเหมาะสมกันดีแล้วค่ะป้าอิ่มชวนผมคุยไปเรื่อยทั้งยิ้มทั้งหัวเราะจู่ๆก็พูดถึงเรื่องการสร้างครอบครัวขึ้นมาผมที่ได้ยินเช่นนั้นก็น่าร้อนเผาใช่ว่าผมจะไม่เคยคิดผมเคยคิดเหมือนกันว่าหากวันหนึ่งที่ผมต้องมีคู่ชีวิตมีครอบครัวผมก็ภาวนาให้เป็นบิวนี่แหละผมไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครอีกแล้ว แต่ผมก็ไม่เคยพูดกับบิวเรื่องนี้หรอกเพราะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะมองอนาคตที่มีผมอยู่ด้วยหรือเปล่าคุณเดวาเคยคิดหรือเปล่าคะ ว่าจะใช้ชีวิตคู่กับคุณบิลป้ารู้นะคะว่ามันอาจจะเร็วไปสำหรับวัยรุ่นอย่างพวกคุณแต่ป้าเชื่อค่ะ ว่าหากคู่ของคุณตกลงปรงใจลงหลักปักฐานกันแล้ว ต้องเป็นคู่ที่น่ารักและมั่นคงมากแน่ๆเคยสิครับเพียงแต่ผมไม่รู้ว่าคู่ของเราจะคบกันไปได้นานเท่าไหร่ผมไม่อยากวาดฝันเอาไว้สูงกลัวไม่เป็นตามฝันแล้วมันจะเจ็บนะครับ <laughs> ป้าเข้าใจค่ะ เรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันไปนะคะแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ความรักของเรายืดยาวคือความเข้าใจกันค่ะเราต้องทำความเข้าใจกับอีกฝ่ายทั้งในด้านที่ดีและไม่ดียอมรับข้อดีและข้อเสียของกันและกันให้ได้นั่นแหละค่ะจะทำให้ชีวิตคู่ของเราไปกันรอดหากทะเลาะกันคนหนึ่งร้อนต้องมีคนหนึ่งเย็นหากร้อนด้วยกันทั้งคู่รับรองว่าทะเลาะกันบ้านแตกแน่นอนค่ะ <laughs> เหมือนป้ากับสามีเก่าที่เสียไปครับผมพยักหน้าอย่างเข้าใจทุกอย่างที่ป้าอิ่มบอกผมยิ้มให้ป้าอิ่มเล็กน้อยก่อนที่ผมจะกลับมาตั้งใจดูหนังอีกครั้งป้าอิ่มนั่งดูเป็นเพื่อนผมอยู่ครู่ใหญ่ก่อนที่จะขอตัวออกไปตลาดเพื่อซื้อวัตถุดิบกลับมาทำอาหารในวันนี้ผมโทรศัพท์ชวนคุณพ่อมาทานอาหารที่บ้านของบิวด้วยกันคุณพ่อตกลงทันทีเพราะบอกว่าคิดถึงลูกชายเหลือเกินตั้งแต่ลูกชายมีแฟนก็ไม่ค่อยอยู่ติดบ้านเลยให้ตายสิแต่คุณพ่อก็ไม่ได้น้อยใจอะไรผมหรอกเพียงแค่เอ่ยแซวเท่านั้นผมนอนดูหนังเรื่องแล้วเรื่องเล่าบิวก็ยังคงออกกำลังกายไม่เสร็จจะฟิตไปถึงไหนกันเมื่อหนังเรื่องสุดท้ายจบผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วจึงลุกขึ้นปิดสมาร์ททีวีแล้วเดินตรงไปยังห้องออกกำลังกายที่มีคนรักอยู่เมื่อเข้าไปถึงก็พบว่าบิวกำลังออกกำลังกายอย่างขมักเขม้นเครื่องออกกำลังกายแบบยกน้ำหนักถูกยกขึ้นเป็นจังหวะผมไปหยุดนั่งลงยังโซฟาซิทอัพอีกฝ่ายเมื่อสบตาเข้ากับผมก็หยุดชะงักทันทีไม่ดูหนังแล้วเหรอ เบื่อแล้วอ่ะเดี๋ยววันนี้คุณพ่อจะมาทานข้าวด้วยนะ โอเคบอกป้าอิ่มแล้วใช่ไหมบอกแล้ว ไม่ออกกำลังกายต่อเหรอผมถามอย่างสงสัยเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายหยุดการกระทำลงใบหน้าที่แดงซ่านแสดงอาการเห่อร้อนนั้นส่ายหัวไปมาให้ผมเบาๆคงจะออกกำลังกายไปอย่างหนักหน่วงแล้วสินะเหนื่อยแล้วไว้พรุ่งนี้ค่อยมาออกใหม่ว่าจะไปอาบน้ำสักหน่อยว่าจะไปรับคุณพ่อหรือเปล่า เดี๋ยวว่าจะขอยืมรถออกไปรับคุณพ่อบิวไปอาบน้ำเลยคุณพ่อมาถึงบิวคงอาบน้ำเสร็จพอดีผมปล่อยให้บิวไปอาบน้ำส่วนตัวผมหยิบกุญแจรถของบิวแล้วขับออกไปรับคุณพ่อที่บ้านเมื่อมาถึงคุณพ่อก็เตรียมตัวเสร็จพอดีคุณพ่อออกมายืนรอผมที่หน้าประตูบ้านสีหน้ายิ้มแย้มสดใสผมลงไปเปิดประตูรถให้คุณพ่อขึ้นมาแล้วจึงขับกลับมาที่บ้านของบิวอีกครั้งป้าอิ่มกลับมาพอดีพร้อมกับของสดต่างๆมากมายเต็มตะกร้ามีสาวใช้สองคนจากบ้านใหญ่มาช่วยถือข้าวของเข้าไปภายในครัวที่หลังบ้านเล็กผมและคุณพ่อเดินตามป้าอิ่มเข้าไปติดๆเจ้าของบ้านหลังเล็กอาบน้ำเสร็จพอดีบิวกล่าวสวัสดีทักทายคุณพ่อ พร้อมทั้งพาคุณพ่อไปนั่งรอที่โซฟาส่วนผมเข้าไปช่วยป้าอิ่มเผื่อป้าอิ่มจะมีอะไรให้ผมช่วยทำวันนี้เมนูอาหารอะไรหรอครับป้าผมถามขึ้นเมื่อเห็นมีปลากระพงตัวใหญ่อยู่2ตัวในถุงและดูเหมือนจะมีเครื่องสำหรับทำน้ำยำอะไรสักอย่างวันนี้จะทำของโปรดของคุณบิวค่ะปลากระพงทอดน้ำปลางั้นเดี๋ยวผมช่วยนะครับมีอะไรอีกบ้างครับเดี๋ยวจะมีเป็นต้มยำรวมมิตรน้ำข้นค่ะแล้วก็กุ้งทอดกระเทียมค่ะคุณเดวาช่วยป้าล้างพวกผักสดก็ได้ค่ะเดี๋ยวพวกของคาวป้าทำเองโอเคได้ครับผมพยักหน้ารับก่อนที่จะหันมาหยิบพวกผักต่างๆออกมาจากถุงนำใส่ตะกร้าใบใหญ่แล้วเตรียมนำไปล้างผมเปิดน้ำใส่อ่างล้างจานจากนั้นก็ลงมือล้างผักทันทีล้างไปก็พลางคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนไม่ทันได้รู้สึกตัวเลยว่ามีใครบางคนมายืนซ้อนหลังอยู่ผมสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อรู้สึกว่าอีกคนมายืนซ้อนด้านหลังไม่พอยังเอื้อมมือมาช่วยผมล้างผักอีกด้วยผมหันไปสบตาเข้ากับอีกฝ่ายที่ทำท่ายิ้มอย่างพอใจที่เห็นผมตกใจทำอะไรเนี่ยจะรีบล้างจะได้รีบทำก็บิวจะช่วยล้างไงหยุดเลยถ้าจะช่วยล้างก็ไปยืนข้างๆดีๆผมฟาดเข้าที่แขนของบิวอย่างจัง ป้าอิ่มหัวเราะร่าส่วนเจ้าตัวก็เดินมายืนข้างๆแล้วยกมือขึ้นเกาหัวแก้เขินเดี๋ยวว่าล้างน้ำเปล่าบิวก็สลัดน้ำออกแล้วใส่ตะกร้าไปวางไว้ที่เคาน์เตอร์นะครับเมียเดี๋ยวเถอะ ผมทะลึ่งตาใส่สรรพนามหน้าไม่อายถูกใช้เรียกผมถ้าปกติอยู่กันสองคนก็ไม่เท่าไหร่แต่นี่มีป้าอิ่มด้วยผมเขินนะ บิวบอกว่าเปิดหนังให้คุณพ่อดูรอไปพลางๆระหว่างรอผมและป้าอิ่มแสดงฝีมือทำอาหารส่วนบิวเหมือนจะเข้ามาเป็นตัวช่วยแต่ดูเหมือนจะเข้ามาป่วนแกล้งผมเสียมากกว่าเออาก็จับนิดจับหน่อยลวนลามผมตลอดโว้ยกว่าจะทำอาหารเสร็จใช้เวลาไปราวชั่วโมงส่วนใหญ่เป็นป้าอิ่มทำเพราะผมน่ะโดนเจ้ามือปลาหมึกแตะอังอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวก็ตีก้นบ้างแอบหอมแก้มบ้างบอกผมน่ารักน่าฟัดอะไรของเขากันนะ และแล้วก็ถึงเวลาตั้งโต๊ะอาหารผมและป้าอิ่มช่วยกันจัดจานให้สวยงามส่วนบิวผมไล่ให้ไปจัดผลไม้และของหวานใส่จานถ้วยให้เรียบร้อยก่อนที่จะยกเครื่องดื่มตามไปด้วย
น่าทานเชียว ฝีมือลูกชายพ่อเหรอเนี่ย
คุณพ่อทักขึ้นทันทีที่ผมยกจานอาหารมาวางบนโต๊ะผมช่วยนิดหน่อยเองครับนอกนั้นป้าอิ่มก็ทำส่วนใหญ่ผมว่าพลางหันไปส่งสายตาดุให้เจ้าตัวดีที่กำลังถือเครื่องดื่มตามมาอีกรอบ <laughs> คุณเดวามีคนป่วนตลอดเวลานะสิคะแต่การจัดจานอาหารนี่ฝีมือคุณเขาทั้งนั้นเลยค่ะป้าอิ่มยกความดีความชอบให้ผมผมยิ้มให้ก่อนที่จะชวนคุณพ่อนั่งที่โต๊ะเรารับประทานอาหารกันเลยไหมครับคุณพ่อหิวหรือยังครับผมถามเพราะนี่ก็เป็นเวลาอาหารเย็นพอดีเกรงว่าเย็นกว่านี้อาจจะเย็นและอาหารกลายเป็นอาหารดึกได้
เอาเลย จะได้ไม่เสียเวลา ชวนป้าอิ่มมาทานด้วยกันสิ
คุณพ่อว่าขึ้นอุ๊ยไม่เป็นไรค่ะ ป้ารอทานหลังคุณก็ได้ค่ะ เอาเถอะครับป้า วันนี้คุณพ่อท่านจะได้มีคนคุยด้วย เป็นบิวที่บอกกับป้าอิ่ม ป้าอิ่มพยักหน้ารับก่อนจะนั่งลงข้างๆคุณพ่อที่นั่งหัวโต๊ะตามด้วยผม และบิวนั่งอีกฝั่งหนึ่ง เราสี่คนนั่งรับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อย คุณพ่อเอ่ยชมว่าฝีมือรสชาติอาหารดีมาก เหมือนกับไปทานที่ร้านอาหาร ป้าอิ่มก็มีเรื่องราวเล่ามากมาย สร้างเสียงหัวเราะให้บรรยากาศมื้ออาหารเย็นนี้ไม่น่าเบื่อ เมื่อทานอาหารกันเสร็จ ผมจึงขอตัวช่วยป้าอิ่มเก็บจานอาหารเข้าไปล้างภายในครัว ปล่อยให้บิวกับคุณพ่อนั่งทานขนมคุยกันรอไปพลางๆ พาร์ทเดวา เอ็น พาร์ทบิว คุณพ่อครับ ผมกล่าวขึ้นเมื่อเห็นว่าหลังของคนรัก กลับหายเข้าไปในครัว คุณพ่อของอีกฝ่ายเงยหน้าขึ้นมามองผมอย่างสงสัย คือผมอยากจะปรึกษานะครับ เรื่องอะไรหรือ คือผมอยากจะถามคุณพ่อว่า ถ้าผมคิดจะจริงจังกับลูกชายคุณพ่อแล้วนั้น คุณพ่อจะอนุญาตให้เราสองคนแต่งงานกันได้ไหมครับ อีกฝ่ายยกยิ้มขึ้นไม่พูดอะไร ผมกระวนกระวายใจ รู้ว่าอาจจะเร็วไปหน่อยสำหรับอายุเพียงเท่านี้ แต่ผมมั่นใจว่าผมจะไม่เปลี่ยนไปแน่นอน คือว่าผมรู้นะครับว่ามันเร็วไปที่จะพูดเรื่องนี้ แต่ผมอยากจะทาบทามเอาไว้ก่อนนะครับ และผมคิดว่าถ้าคุณพ่ออนุญาต ผมจะให้ทางครอบครัวของผมจัดการเรื่องต่างๆเอาไว้ก่อน พอเรียนจบผมจะขอเดวาแต่งงานทันที <laughs> เรื่องนี้พ่อคงให้คำตอบเราไม่ได้ เพราะพ่อไม่ใช่คนที่จะแต่งงานกับเรา พ่อนะตามใจลูกชายพ่อ หากลูกชายพ่อตกลง พ่อก็ตกลง คุณพ่อยิ้มให้ผมอย่างเป็นมิตร แสดงว่าคุณพ่ออนุญาต พ่อไม่ขัดขวางความรักของใครหรอกนะ ชีวิตคนเรามันสั้น จะจากกันวันไหนก็ไม่มีใครรู้ ทำเวลาที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดก็พอ ถ้างั้นผมขอให้คุณพ่อเก็บเป็นความลับเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทางคุณพ่อคุณแม่ของผมจัดการเรื่องเอาไว้ก่อน แล้วพอเรียนจบผมจะขอเดวาแต่งงานทันที พ่อตกลง สู้เขานะไอ้ลูกเขย <laughs> ผมก็ได้แต่หวังว่า เดวา ก็จะไม่ปฏิเสธผมหรอกนะครับ อนาคตไม่มีอะไรแน่นอน แต่พ่อเชื่อว่าเดวาก็จะต้องคิดเหมือนกัน บิวเป็นรักแรก และคงเป็นรักเดียวในชีวิตของเดวาแล้วล่ะ พ่อฝากลูกชายพ่อด้วยแล้วกันนะ บทสนทนาระหว่างผมและคุณพ่อจบลง ก่อนที่คนรักของผมจะเดินกลับออกมาจากห้องครัว อีกฝ่ายไม่ได้มีท่าทีสงสัยอะไร ผมและคุณพ่อก็พยายามทำตัวให้ไม่มีพิรุธเหลือก็แต่ต้องไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ เรื่องให้เตรียมการเอาไว้ เอาวะ อีก3 ปีไม่นานเกินรอ พาร์ทบิวเอ็น โอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 18 ตอนที่ 22 นั่นเอง
เขากำลังวางแผนชีวิตแล้ว
เขาจะแต่งงานแหละ <laughs> โอ้ยตื่นเต้น แต่ว่าหลังจากนี้จะพบเจอกับอุปสรรคอะไรอีกหรือไม่นั้น เราก็ต้องไปรุ้นกันต่อนะจ๊ะ แต่ EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า ใครอยากรู้เรื่องราวก่อนก็สามารถไปอ่านได้ที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย